สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามากินสมองหมูกันนะครับ เป็นอาหารที่ไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะ ร้านอยู่แถวถนนแพร่งนรานะครับ แถวศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ชื่อร้านสมองหมูไทยทำนะ มาถึงร้านกำลังตั้งกันเลยนะครับ อ่ะ มาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะ นี่นะครับ น้ำเพิ่งตั้งนะ นี่บรรยากาศภายในร้าน อ่ะ ระหว่างรอเขาทำเดี๋ยวเราไปนั่งรอชิมกันที่โต๊ะนะครับ
ชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปแบบแกงจืด อันนี้สมอง เดี๋ยวไว้ทีหลัง ผมชิมกุนเชียงก่อน นี่ไม่รู้กุนเชียงหมูหรือตับนะ น่าจะเป็นกุนเชียงตับ มันแน่นๆอ่ะ ชิมโดยไม่จิ้มเลย นี่หมู หมูล้วนๆหวานนิดนึง ตับแน่นๆไม่หวาน หนังปลา อันนี้ดี ปลากรอบ ผมไม่เคยกินสมองหมูนะ เดี๋ยวลองกิน ลูกชิ้นโอเค เราต้องใส่ต้มเยอะๆนะ นี่นะ มัน เหมือนอะไรวะ ออกคล้ายๆตับเหมือนกันนะ ไม่มีกลิ่นนะ มัน เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนครีมมันๆข้นๆอ่ะ ออกคล้ายๆถั่วบดด้วย หนังหมูก่อน เดี๋ยวค่อยชิมอีกทีนึง หนังหมูเฉย มีลูกชิ้นอะไรไม่รู้ นี่อารมณ์คล้ายๆของทอดพวกก๋วยเตี๋ยวปอเปี๊ยะทอด อร่อยดี ผม ลองกินตับอีกทีนึง กุนเชียงตับมันแน่น เนื้อแน่น แต่ไม่ค่อยมีรสอะไรนะ แต่มันเคี้ยวเพลินนะ เชียงหมู กุนเชียงหมูก็มีความหอม ไม่แข็งกำลังดี หวานนิดๆ เป็นกุนเชียงแบบกุนเชียงจีนโบราณนะของแก่โบราณอ่ะ อันนี้เซียงจี้ ข้าวแข็งไปหน่อย ไอ้ปลากรอบเนี่ยดี อันนี้ดี อารมณ์เหมือนแกงส้ม ปลาช่อนทอดอะ หนังหมู หนังหมูปกติ นี่ลูกชิ้น น่าจะเป็นลูกชิ้นอะไรสักอย่างหนึ่ง ลูกชิ้นเต้าหู้ ให้เยอะนะ อันนี้ตับ ตับนิ่มดี
อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปโดยรวมกันนะครับ ก็คือร้านเกาเหลาสมองหมูไทยทำนะครับ จากที่ผมลองชิมนะ ผมสั่งมาแบบใส่ทุกอย่างนะ ก็คือมีใส่สมองหมู มีลูกชิ้นปลาอินทรีลูกชิ้นนึ่ง ลูกชิ้นทอดนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นเต้าหู้แบบคนจีนแคะนะ แล้วก็มีหนังหมู มีตับ มีซิงจี้นะ พูดถึงสมองหมูเนี่ย สมองหมูเนี่ยรสชาติมันออกจากมันๆแน่นๆ ไม่มีกลิ่นอะไรนะ มันก็กินเพลินนะ เหมือนเรากินตับบดอะประมาณนั้นนะ ส่วนลูกชิ้นปลาอินทรีลูกชิ้นต่างๆเนี่ย โดยรวมดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ปลากรอบถือว่าใช้ได้เลยนะ ปลากรอบนี่กินเพลินนะ แต่ถ้าเกิดเราแช่น้ำไว้นานๆมันอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ให้รีบกินปลากรอบอันดับแรกเลยนะครับ ส่วนเซียงจี้กับตับไม่ได้มีปัญหาอะไรผ่านนะ ส่วนหนังหมูเนี่ยผมไม่ชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมว่ามันไม่เข้ากันนะ ส่วนกุนเชียง กุนเชียงตับกับกุนเชียงหมูนะ ผมชอบกุนเชียงตับนะ มันกินเพลินดีนะ ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะสำหรับคนที่กังวลนะครับ ในส่วนกุนเชียงหมูนี่คือจะออกหวานนิดๆแต่ก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะสำหรับใครชอบคลิปแนวนี้ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
หยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะลูกนะ
ครับ ขายถึงกี่โมงครับ
บ่าย 2ค่ะ 7 โมงถึงบ่าย
ไป
2นะลูกนะ
อ๋อ